คืบหน้าล่าสุดอนุมัติเงินชาวนาไร่ละ500บาทรอบ2หลังเที่ยงคืนนี้ ธ.ก.ส.โอนเงินประกันรายได้กลุ่มตกค้าง กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ก็มาพบกับปุ้ยจ๋าอีกเช่นเคยในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ และในวันนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็ยังอยู่กับข่าวสารของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ ซึ่งก็มีคำถามจากพ่อแม่พี่น้องมากมายนะคะว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ ปุ้ยจ๋าก็มีข่าวสารมาฝากนะคะสำหรับการอนุมัติเงินไร่ละ500บาทรอบ2และก็การจ่ายเงินประกันรายได้กลุ่มตกค้างนะคะ ซึ่งในส่วนของเงินประกันรายได้กลุ่มตกค้างนะคะ ทางธ.ก.ส.นะคะ ก็จะมีการโอนเงินให้เกษตรกรในวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ หรือหลังเที่ยงคืนของวันนี้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังข่าวสารนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องปุ้ยจ๋าด้วย กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ
เรื่องต่อมาก็ยังอยู่กับเกษตรกรนะคะ คราวนี้จะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะ ต้องเท้าความนิดนึงว่าตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 63/64 อนุมัติในหลักการให้วงเงินรวมทั้งสิ้นเนี่ย 56,000 ล้านบาท แต่ว่าได้จัดสรรวงเงินให้ครึ่งหนึ่งไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็คือ 28,000 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนต้นทุนการผลิตแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในอัตราไร่ละ 500 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือน คือในหลักการเนี่ยจะให้ไร่ละ 1,000 บาท แต่ว่าจ่ายเบื้องต้นไปแล้วครั้งหนึ่งคือ 500 บาท ในวันนี้เนี่ยครม.ก็เห็นชอบที่จะจ่ายอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือก็คืออีก 500 บาทต่อไร่สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่นะคะ หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือน ก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่นี้นะคะ ซึ่งงบประมาณที่อุดหนุนในครั้งนี้ก็อีก 28,046 ล้านบาท ก็ทำให้จากเดิมที่อนุมัติในหลักการไป 56,000 ล้านบาท ครั้งนี้ครม.ก็อนุมัติได้ครบแล้วค่ะ ก็คือไร่ละ 1,000 บาท อีกเรื่องหนึ่งก็ที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ คณะรัฐมนตรีก็ยังได้เห็นชอบที่จะจัดสรรงบประมาณรายจ่าย ปี 64 งบกลางเนี่ยนะคะจำนวน 188.95 ล้านบาทเนี่ยสำหรับโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกของปีการผลิต 60/61 แล้วก็ปีการผลิต 61/62 นะคะ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นการจ่ายตามนโยบายที่จะรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก แล้วก็เพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวในการดูดซับผลผลิตข้าว ยอดรวมที่จะอุดหนุนตรงนี้ก็คือ 188.95 ล้านบาทค่ะ
คืบหน้าล่าสุดนะคะ เงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ยังไม่เข้าครม.เพราะสัปดาห์นี้ฝ่ายค้านนะคะทำหน้าที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือตรวจสอบทุจริตและความล้มเหลวของรัฐบาลค่ะ เงินช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพข้าวนะคะ ไร่ละ500บาทรอบ2นะคะ หรือไร่ละ500บาท20ไร่นะคะ ผ่านครม.แล้วนะคะ แต่ยังไม่ประกาศวันที่จะโอน เพราะต้องรอให้ธกส.รับเรื่องและประกาศโอนก่อนจ้า และสำหรับเงินประกันรายได้กลุ่มตกค้างนะคะ ทางธกส.นะคะ จะโอนเงินให้กับเกษตรกรโดยตรงนะคะ ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ หรือหลังเที่ยงคืนของวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันค่ะว่าเป็นของเกษตรกรกลุ่มไหนค่ะ จากความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางตามมติคณะรัฐมนตรี หรือครม.เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 เห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย หรือกยท.ทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพู ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จำนวน 1,834,087 ราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ 18,286,186.03 ไร่ กำหนดระยะเวลาประกันรายได้ 6 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนมีนาคม 2564 รอบแรกได้มีการเคาะจ่ายส่วนต่างประกันราคายางเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นายสุนทรรักรงค์กรรมการการยางแห่งประเทศไทย หรือบอร์ดกยท.และคณะทำงานกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในการประกันรายได้ ตามชนิดยางและอัตราค่าชดเชยรายได้ระยะที่ 2 ก็ได้เปิดเผยว่า วันนี้ได้ส่งรายชื่อเกษตรกรชาวสวนยางที่ตกค้างยังไม่หมดจำนวน 130,066 ราย ในงวดที่ 1-3 ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ส่วนการโอนเงินชดเชยคาดว่าจะเป็นวันศุกร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันพฤหัสบดีเป็นต้นไป และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ซึ่งธกส.นะคะจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะคะ ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ หรือหลังเที่ยงคืนของวันนี้ค่ะ ก็ขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องปุ้ยจ๋าก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดไปนะคะ ปุ้ยจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ